อ่ะปล่อยมือ สูดหายใจลึก อยู่กับลมหายใจของตัวเองครับมีสมาธิไม่ต้องกังวลใจว่าเราจำคำสั่งนั้นไม่ได้ฮะสนใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดต่อไปนี้ สิ่งที่จะเกิดต่อไปนี้คือสิ่งที่พี่ได้เลือกเอาไว้ คือคำว่าเป็นอย่างเดียว ไม่ Ctrl Z Ctrl Z ก่อนพี่ฟังดีๆ Ctrl Z ปล่อยมือครับ นี่คือลำโพงนะ เดี๋ยวต้องเซตลำโพงใหม่
แล้วทำไมถึงมันไม่มี ไอ้ สองช่องอย่างเนี้ยค่ะอาจารย์
พี่ ขยับสายนิดนึงอะขยับสายลำโพงตรงไหน
กลับกันหมดสีส้ม
ถ้า control คือ insert แค่นั้นเอง
อาจารย์
ครับ
ไม่รู้ใครมาเสียบ
โอเค โอเค ตามนั้น ตามนั้น จบ ครับ ว่าไงครับ สั้นๆ กด O นี่คือต้นทาง นี่คือต้นทางที่ไปหาภาพมา อันนี้คือปลายทาง เป็นสองครั้ง มันไม่เคยมีอะไรหายไปเลยนะ มันแค่ถูกบังเอาไว้แค่ชั่วคราวแต่ถ้าคุณกด control ค้างไว้เนี่ย มันจะหนีให้อัตโนมัติ ตอนขาเอาลงมาเนี่ยนะคุณดูนะ ครับ
อย่าถ่ายเยอะอะ
คือสิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังให้มันวางต่อเนื่องกัน
ถ่ายแล้วต้องตัดทิ้งด้วยนะ
โฮม โฮม
อืม <laughs>